นี่เส้นทางนะ จาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
จุด ที่จะเผาศพนะ ไปยังจุดนะ บ้านนะ ของตาหนูนะท่าน ก็ไกลอยู่พอสมควรนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่บ้านนะ ของตาหนูนะ เพื่อไปดูค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเนาะ นะครับ ก่อนที่จะเอาศพนะ แห่มาเผาที่ป่าช้านะท่าน นะ โอ้ มาดามก็ทนขนาดเลยพี่น้อง แดดฮ้อนปานนี้
ซิ่งรถขนาดนั้นนะ
แดดมันร้อนนะท่านก็เลยขี่รถยนต์มานะ ว่าจะขี่รถสามล้อไฟฟ้ามาก็ร้อนนะ สู้แดดไม่ไหว มันร้อนมากเลยวันนี้ โอ้ มันร้อนยังไง ร้อนสุดๆ
ไอ้พวกดงตะสักวะ
โอ้ ตรงนี้มีบ้านคน มีไฟด้วย โอ้ มีไฟฟ้าอยู่เนาะทางนี้ ไกลนะท่าน จากป่าช้าไปในหมู่บ้านนะ ไกลเติบนะ กว่าจะถึงหมู่บ้านนะท่าน ไกลมาก ตอนนี้ก็ใกล้เข้าหมู่บ้านแล้วทุกท่าน
วิ่งว่าแต่ละ M100 ค่อยๆ มาดามเราจะรอรถ
ไปตามตูดมาดามนะท่าน มาดามก็ซิ่งมอไซค์ไป อันนี้ก็จะเป็นวัดในหมู่บ้านนะฮะ วัดในหมู่บ้านนะท่าน แต่ว่าพระ
วิ่งว่าแต่
ท่านไปทางอื่นอยู่เนาะ แวะซื้อ
มาถึงงานขาวดำนะคะ มาดามเดินข้างหน้า